สวัสดีค่ะ CT Home Channel ค่ะ วันนี้จะมาชวนทำอาหารจานเดียวแบบง่ายๆนะคะ ก็คือข้าวผัดกิมจิค่ะ หรือ kimchi fried rice นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้แม่บ้านนั่งทำงานอยู่นะคะ อยากทานอาหารจานเดียวแบบง่ายๆด่วนๆ เปิดตู้เย็นเจอกิมจิ ซื้อเอาไว้หลายอาทิตย์แล้วค่ะ ก็เลยคิดว่า ทำข้าวผัดกิมจิดีกว่า เพราะว่าส่วนผสมมาเยอะแล้วก็ทำง่ายนะคะ ตอนนี้แม่บ้านตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ ตัวต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ หั่นซอยๆ แล้วก็แฮมค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยแม่บ้านเนี่ย หั่นเก็บใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ก็สามารถเก็บได้นานขึ้น เวลาจะใช้ก็เอามาผัดได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ผัดให้ตัวต้นหอมนะคะ ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ แล้วก็แฮมสุกนะคะ เนื้อสัตว์เราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ วันนี้แม่บ้านเปิดตู้เย็นไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลย มีแฮมเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะคะ หลังจากทำอาหารเช้าให้พ่อบ้านแล้ว ก็เอามาหั่นใส่หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ สำหรับบางคนที่ทานแบบ อาหารเขาเรียกอะไรนะ วันพระทานมังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ผัดกิมจิกับข้าวแล้วก็ ไข่ดาวสักลูกหนึ่ง ก็ได้นะคะ ตอนนี้ใส่กิมจิลงไปแล้วนะคะ กิมจิหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กๆเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ผัดค่ะ ผัดสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ตัวกิมจินุ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็รสชาติเข้ากันกับเนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปนะคะ ส่วนผสมนี้ทำได้ไม่ยากอย่างที่แม่บ้านบอกนะคะ ใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ค่ะ ไก่หมู กุ้ง แฮม อะไรที่เรามีอยู่ในตู้เย็นนะคะ ใส่ทูน่าก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้อย่างที่แม่บ้านบอกนะคะ แต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าข้าวตอนนี้แม่บ้านเติมข้าวลงไปแล้วนะคะ อยากให้อร่อยใช้ข้าวญี่ปุ่นค่ะ ข้าวญี่ปุ่นเพื่อนๆมีก็หุงแล้วก็เอาเก็บไว้ในช่องฟรีซก็ได้นะคะ เวลาจะใช้ก็เอามาอุ่น แล้วก็เอาลงมาผัดอย่างนี้ได้เลยนะคะ ใส่ข้าวลงไปแล้ว อันนี้แม่บ้านใส่เห็ดเข็มทองนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ พอดีแม่บ้านเปิดเจอจากเหลือจากทำซุปเมื่อตอนเช้านะคะ ก็เอามาใส่ แล้วอันนี้คือคีย์สำคัญค่ะ น้ำดองกิมจิอะค่ะ เราอย่าทิ้งนะคะ เอามาเก็บเอามาใส่ด้วย เก็บเอามาใส่ด้วยนะคะ แม่บ้านใส่ประมาณ 3-5 ช้อนนะ ใครชอบรสชาติจัดๆก็ใส่หลายๆช้อนหน่อย แล้วไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้ข้าว ให้กิมจิ ให้ผักทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้เองค่ะ ง่ายมาก ไม่ต้องปรุงรสชาติใดๆเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ซีอิ๊ว ไม่ต้องใส่น้ำตาล เราใช้น้ำกิมจิเป็นตัวปรุงรสนะคะ แล้วก็ให้สีให้กับข้าวผัด ง่ายมากค่ะ ง่ายจริงๆ เมนูนี้แม่บ้านทำเนี่ย นี่คือเอามาตัดคลิปแล้ว ตัดแล้วเหลือประมาณ 4 นาที แม่บ้านถ่ายออกมาจริงๆ ทั้งโปรเซสประมาณ 5 นาทีก็เสร็จแล้ว พอผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็ดับไฟ เมื่อกี้แจ้งว่าแนะนำว่าให้ใช้ข้าวญี่ปุ่น เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นทำออกมาอร่อยกว่าข้าวไทยค่ะ แม่บ้านลองมาหมดแล้ว ข้าวญี่ปุ่นเข้ากันได้ดีมาก ถ้ามีก็หุงติดบ้านเอาไว้นะคะ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาจะหยิบใช้ก็ง่ายมากค่ะ แช่ได้เลยเดือน2เดือนไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าข้อสำคัญคือใส่ช่องฟรีซนะคะ ดับไฟแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ อ๋อ เมื่อกี้แม่บ้านลืมบอกนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนมีน้ำมันงานะคะ พอดับไฟก่อนดับไฟนะคะ เติมน้ำมันงาลงไปนิดนึง มันจะได้กลิ่นน้ำมันงา ซึ่งจะเพิ่มความเป็นอาหารเกาหลีมากมากขึ้นนะคะ พอดีแม่บ้านวันนี้น้ำมันงาหมด เดี๋ยวต้องไปซื้อนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วก็ตอนนี้ใส่ไข่ดาวลงไป ใส่ต้นหอมซอยนะคะ แล้วที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ต้องใส่อันนี้ไม่อยากให้พลาดก็คือตัว สาหร่ายแห้งเกาหลีอะค่ะ ซื้อตามเซเว่นก็มีนะคะ 1ห่อ มีหลายยี่ห้อเลยให้เลือก เราเลือกเป็นรส original นะ ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ทานกับตัวข้าวผัดกิมจิ มันเป็นอะไรที่ต้องมีและเข้ากันมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดกิมจิพร้อมเสิร์ฟ ถ้าชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะ เดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าจะมีเมนูอะไรมาฝากกันอีก สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ